เดี๋ยว สวน happy family เดี๋ยวพาชมผลผลิต เล็กๆน้อยๆเนาะ นี่หม่อน ผลผลิต มะนาวปลูกใหม่ นี่แล้วก็ มาครับมา นี่มะพร้าวเราออกแล้ว นี่มะพร้าว มะพร้าวเริ่มออก ออกลูกให้จะได้ทานแล้วมะพร้าว นี่ นี่มะนาว พอได้อยู่ นี่ นี่มะนาว นี่ก็มะเขือพวงเนาะ นั่นต้นอะโวคาโด ต้นอะโวคาโดนี่ สู้กันมาจนตอนนี้ติดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ครับมา มาดูด้านหน้าของสวน นี่มีฝรั่งก็ไม่ได้ดูแบบดีๆเนาะมันก็ เสียทิ้งเยอะอยู่ เนาะ นี่มีกล้วย ส้มโอ อันนี้ก็ลำไย ติดแล้วต้นนี้ไม่มีตาย รอเติบโต นั่นอินทผลัม มี นะครับ นี่มะนาวยักษ์ นี่มะนาวยักษ์เป็นพุ่มเป็นพวง มะนาวยักษ์ ลูกใหญ่โอ้เยอะครับมะนาวยักษ์นี่เพียบเลย เต็มไปหมด มะนาวยักษ์เยอะมาก นู่นดูข้างใน นี่ นี่ลูกใหญ่ขนาดนี้เลยมะนาวยักษ์ครับ อ่านี่ก็มี มังคุด เอ้ยไม่ใช่ ละมุดละมุด นี่ต้นละมุด นี่พุทรา มะม่วงนะมะขาม นี่มะขามนี่ทับทิม นี่ทับทับทิมหนึ่งต้น ต้นมะขาม พอแต่ได้กินครับนู่นมะยม มะยมก็มีเดี๋ยวก็ออกดอก ออกผล นะ นิดๆหน่อยๆครับไม่ไม่ไม่ได้ เยอะมาก นี่ตะลิงปิง ตะลิงปิงยังมี นี่ลูกตะลิงปิง เยอะครับ ตอนนี้มันยังไม่ออก มีหมาก ต้นหมาก สวน ไม่ถึงไร่ฮะ ไร่กว่าๆไร่เศษๆเนาะ พอจะได้กินได้อยู่ ไปแบบธรรมชาติ อันนี้ด้านหน้านะ บรรยากาศกระท่อม ด้านหลังมี บักมี่ มีมะนาว นี่ต้นบักมี่ ออกลูกไปเยอะแล้วมันหล่น ไม่ได้ดูมันก็เรียบร้อย ข้างหลังก็มีเยอะอยู่ครับ มีของกินเยอะมีมะกรูด มีอีลำมี ไผ่ น้อยนา นี่ มะกรูดนะ ด้านหลังมีมะพร้าวเยอะแยะ นะพอจะได้กินอยู่ อ่ะโอเคพาชมสวน บรรยากาศ อืม นี่มีชิงช้า ชิงช้าให้เด็กๆเล่น นี่สวน happy family ตัดหญ้าเมื่อวานมีสระหน่อยสองสระ ขุดเอง นะ ขุดไว้ตั้งนานแล้วแหละเดี๋ยว ถึงเวลาก็ค่อยมา ปรับปรุง นี่ตะไคร้เต็ม อันต้นยอ นี่สระหน่อย สองสระ มีพื้นที่ป่าด้านหลังหน่อยนึงเนาะ มีสมุนไพร ก็ พอจะอยู่เล่นๆไป เนาะ กะเพรา มีต้นยอ โอเคครับ บ๊ายบาย